ดูสิจะมีไหม หนึ่งสองสามโอ้ มาอีกคือเก่าพี่น้อง โอ้กำยังไงครับ จะโอ้โห นี่มาให้เบิ่งครับนี่ ครับเต็มเลย นี่ครับ อีกกำขามครับผมใส่ใหญ่ๆขีดกัวครับผม แต้มแรก โอ้โหตัวที่สองครับ เห็นไหมกล้องครับผมขีดกัวอีก กำข้ามที่ยังไงครับ นี่ตัวที่เก่าเต็มกำอีกแล้วครับโอ้โหกำใหญ่ไซส์งามๆครับผม กำ นี่ครับ จักแต้ม โอ้ตัวใหญ่3ตัวครับ4ตัวข้างใต้อีกตัวหนึ่ง นี่ครับ กำใหญ่3-4ตัวครับผม นี่ข้างใต้เต็มเลย เดี๋ยวออกมาให้เบิ่งโอ้ นี่ครับ กามคามครับใส่ขีด แต้มแรก มีอีกตัวหนึ่งครับ ใส่ขีดกัวครับผมกามข้ามใหญ่ๆเลยพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมเลย FC ตอนค่ำๆครับผม บรรยากาศตอนนี้ที่แม่น้ำปราจีนบุรีนะครับ เกือบทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้อง 6:45 น.นะครับ ผมเลือกงานมาเพิ่งพามายามรอบดักกุ้งนะครับพี่น้องคุณรถจอดอยู่ข้างเทิงบน นี่ครับเอาเรือลงตรงนี้ บรรยากาศฝนตกหลายมื้อนะครับน้ำแดงมา พาไปยามรอบดักกุ้งกันครับจะมีตัวไหม แรกนะครับ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะพี่น้อง จากน้อยจะได้ใช้ไฟสายส่องนะครับ อันแรกมังจอดเรือเลย จะมีตัวหรือไม่ ใหญ่มาจากข้างบนนะครับปกติใส่ตัวนี้ต้องโดนแล้วก็บถูก ใหญ่มาใหม่ครับ ใส่ตั้งนานก็บถูกมีตัวไหม หลังแรกเงียบสนิท ไม่มีสักตัวเลยนะครับหลังแรก ใหญ่มาใหม่ก็บถูกนะครับ มันใส่ตะกัวก่อน เหยื่อที่ใช้มันเดิมนะครับนี่มันเทศหัวเบิ่มเลยงวดนี้ ได้มาหัวบิ๊กๆเลย ครับนี่ครับหัวมันเทศใส่อันเก่ามีเยอะอยู่ ไปครับผมมีรอบมาอีก2หลังเดี๋ยวผมจะไปใส่ พยายามล้างผุดแล้วก็ไปใส่ข้างล่างนะครับ ไปปิดไปก่อน พยายามมาล้างเมื่อกี้มี2แต้มนะพี่น้อง ผมเอาหลอดไปใส่มาอันครับเมื่อกี้2อันเลยมาแวะยามตัวนี้ น้ำมันแห้งครับ ผักตบก็ไหลๆเลยไปไทยนะนี่ครับ อีก2แต้มใส่งามๆแล้วจะไปต่อข้างหลังครับ ตักน้ำใส่ถังกัน สองแต้มครับ ไปยามข้างหน้ากันอีกครับ จะมีแต้มหรือไม่ มืดแล้วนะครับเนี่ย อีกหลังหนึ่งนี่ครับ ป่าผักตบชวา ตรงน้ำไหลแรงๆ ไม่รู้อยู่ตรงไหน หาเชือกก่อน นี่ไง เนี่ยไปข้างนอกสองรอบนะครับ ไม่ได้สักตัวเลย ต้องกลับมาคืนหม่องเก่า ตรงนี้มันน้ำมันแห้งครับ ผักตบมันก็เยอะ เลยย้ายออก สรุปว่าไม่มีตัว เลยกลับมาป่าผักตบเหมือนเดิม สั่งแต่มันติดกิ่งไม้ครับ ตั้งแต่มันเป็นไม้ล้ม นี่ติดกิ่งไม้ ออกแล้ว จะมีแต้มไหม กลับมาที่เดิมแล้ว นี่ โอ้ มีสามครับ สาม สี่ กลับมาที่เดิมครับผม มีสี่ตัวไซส์งามๆครับ เลิกย้ายไปแต่ฝั่งเลยเด้ บ่มีสักแต้มครับ สองรอบ ย้ายมาฝั่งนี้ ผมแกะออกให้ดูครับ กลับมาที่เดิมก็หมานเลย เอาย้ายไปใส่ริมตลิ่งสองรอบ ไม่มีตัว มีมือไปโดนอะไรมา นี่ครับ ใส่งามๆครับผม สี่ตัวเลย จกให้เบิ่งครับ นี่ครับ เกือบขีด กล้ามยาวนะครับ นี่กล้ามคาม ไซส์งามๆครับผม ตัวที่สองครับ ครึ่งขีด ตัวที่สามครับ 80 กรัม โอ้ โอ้ ตัวที่สี่ครับ 80 กรัมคือกัน โอ้ คนนี้ โอ้โห กล้ามยังคมครับผม กล้ามคามเล็ก ไป มันๆครับ ยังเหลือหลายอยู่พี่น้อง มันยังเหลือเยอะอยู่เลย นี่ครับ เหมือนเดิมครับ มันเทศหั่นนะพี่น้อง ใส่ไปเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะปิดแล้วผมจะโยนนะครับ ที่ใส่ก็ไม่ยากนะครับ โยนไปเลย นี่ เลาะชายป่านะครับ นี่เป็นป่านะพี่น้อง ไปครับ โอ้โห ฝูงปลาซิวเต็มเลย ไป นี่อีกหลังหนึ่งครับ ห่างกันประมาณ 50 เมตร 60 เมตร มีตัวไหม แต่ก่อนเข้าดีนะครับ พอน้ำเรือมาหายครับตรงนี้ งวดที่แล้วได้แต้มหนึ่ง ก่อนหน้านั้นหายเป็นเดือนเลย ครับ ว้า มีสองตัวครับผม สองตัวไซส์งามๆ สองตัวขีด สองตัวได้ขีดหนึ่ง นี่ครับ สองตัวได้ขีดหนึ่งอยู่ เก็บครับผม มืดแล้ว เลิกงานมาก็มาแต่ไกลพี่น้อง ขี่รถมา 20 กว่ากิโลนะครับ จากตรงนู้นมานี้ 25 กิโล เดี๋ยวจะมาเรือลงอีก นี่ครับ 80 กรัม ตัวที่สองอีกครับ ก้ามเหลือง 80 กรัมอีกเหมือนกัน เดี๋ยวครับ มีสองแต้ม อ่ะ เดี๋ยวผมใส่ต่อครับผม ปิดไว้กัน หลังนี้มีสามครับพี่น้อง สามน้อยๆ นะครับ เมื่อกี้ไปเบิ่งมาสองหลังก็ได้มาสองตัวน้อยๆ ครับ ตัวประมาณ 70-80 กรัมนี่แหละ บ่ถึงขีด ไม่ได้มาสองตัวสองหลัง หลังนี้ได้มาสามครับ โอ้ เบียดมา ตัวที่สอง ประมาณ 60 กรัม ตัวที่สามนี่สี่ตัวห้าตัวขีดเลย อ่ะ มันนี่เข้าดีครับผม หลังบ่เคยเข้ากับเข้าเนาะพี่น้อง โอ้ เอา ไปครับ ใส่เหยื่อไป ใส่ต่อ ว่าสิย้ายแล้วมัน หลังนี้แต้มใหญ่มีแต้มหนึ่งครับพี่น้อง ย้ายมาจากกอไผ่ครับ แต่กอไผ่มา โอ้โห ตั้งนานบ่ติดครับผม ย้ายมาตัวนี้ รอบแรกติดเลย นี่ครับ ใส่งามๆ ครับผม บ่ได้ถ่ายตอนยกนะครับ เพราะว่ารอบใดก็บ่ติดหลังนี่ นี่ใส่นี่ครับ ใส่ขีด เดี๋ยวจกให้เบิ่งพี่น้อง ยังไงที่ไหน นี่ครับ นี่ครับ ใส่ขีด โอ้ย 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 ใส่งามๆ ครับ หนึ่งขีดครับผม ไป เหยื่อหมดเลยนะครับ ไม่มีเหยื่อเลยหลังนี้ ไปผม เดี๋ยวเหยื่อใส่ ไปต่อครับ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้กันครับพี่น้อง งวดที่แล้วได้ตัวใหญ่ๆ สามสี่ตัวนะครับ รอบนี้จะมีตัวหรือไม่ ส่วนมากถ้ามันถูกแล้วมันบ่ค่อยถูกอีกนะครับ มันจะเว้นไว้ เว้นไว้สักพักเขายังไม่ถูกอีก เพราะว่ามันหมดตัว <laughs> แต่ก่อนก็ถูกได้ดี ถูกทุกรอบเลยตรงนี้ เพราะตั้งแต่หลังมาแรงงานมาเงียบนะครับ มาถูกงวดที่แล้วนั่นแหละ กามีไงสามตัวเลย รอบนี้จะมีไหม หนึ่ง สอง สาม โอ้ มาอีกคือเก่าพี่น้อง โอ้ กามีไงครับ จักโอ้โห นับไม่ถูกนะครับพี่น้อง ทีละลูกกันไม่ไง2-3ตัวนะครับ โอ้โหตัวเล็กอีก กันไม่ไง4ตัวตัวเล็กอีก4ตัว5ตัวโอ้โหเต็มแล้วครับ มัน แบบนี้เนี่ยแม่ มาเป็น10เลย มีคนมาย้ำเราเลยวันนี้ โอ้นี่นะ เดี๋ยวผมเห็นเบิ้งครับนี่ ครับเต็มเลย เกือบ10ตัวครับผมกลับยังไงทั้งนั้น นี่ครับเดี๋ยวจกมาให้เบิ้งที่ละตัว ค่อยๆครับมันนี่ ครับ อีกกามขามครับผมใส่ใหญ่ๆขีดกลัวครับผม แต้มแรก โอ้โหตัวที่สองครับ เห็นไหมกล้องครับผมขีดกลัวอีก กามข้ามที่ยังไงครับ นี่ตัวที่สอง โอ้โห นี่ครบแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ ไปกับขีดตัวที่สาม นี่นะครับ โหดร้ายมากกัดฉัน สาม ตัวที่สี่ครับยุงไหลดูยุงไตอีกตัวนึงครับผมน้องผลกำไงอีกไตตัวนึง บกขามมากครับ นี่ครับตัวที่สี่ โอ้อยู่สันแหลอีกตัวนึงครับผมกำยังไง ครับบกขามมาก สี่ละ อันนี้ห้าครับผม โอ้เขาเต็มเลยลัง ตัวที่หกครับ อันนี้อีกสองครับ เป็นแปด ในกุ้งฝอย ตัวที่เก่าต้องไต่ครับบอกไงเลย ข้ามมาก่อน ข้ามมาแล้วครับ แต่มี นี่ยังบ่ขามอีก โอ้โหลงมาแล้ว อีกกามใหญ่ลงมาแล้ว นี่ครับลงมาแล้วตัวหนึ่ง ตัวที่เก้า เริ่มเลย นี่ครับ ตัวที่เก้าเต็มกำอีกแล้วครับโอ้โหกำใหญ่ไซส์งามๆครับผม กำ30 เส้นเลย นี่ครับเต็มกำมือครับ โอ้โหหลังนี้สุดยอดเขา9ตัวเลย นี่ครับ หลังเดียวครับผมเต็มถัง ยังไงเท่านั้นเลย โอ้โหมันครับผมเดี๋ยวเงี้ยใส่ไว้ไหม นี่ครับเหยื่อมันสำปะหลังมันเทศนะพี่น้อง ตะเวครับเดี๋ยวปิดกล้องกัน ไปข้ามฟากมาครับพี่น้อง ฝนเริ่มรินเม็ดนะครับเสื้อกันฝนกับบ่ได้เอามาตกรถไปแล้ว โอ้โห เสื้อกันฝนก็ไปกับน้ำแล้วนะครับ ฝนก็เริ่มรินเม็ดแล้ว เปียกแน่นอนครับ ไปหลังนี้ด้วยหมดก้อนได้3แต้มยังไงครับกำงามๆงวดที่แล้วไม่มีสักตัวรอบนี้แหละ มันจะเงียบ โอ้ มีตัวเล็กมาตัวหนึ่ง มีตัวเล็กตัวเดียวครับผม โอ้เข่าลังเดียว ประมาณ3ตัวขีดนี่แหละ ไปปิดไว้ครับเดี๋ยวไปล้างไหมตัว นะครับฝนตกเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เสื้อกันฝนก็ไม่เอามาหมวกก็ไม่ได้เอามา โอ้โห เป็นมาฝ่ายังแจ้งนะครับ แดดยังแรง มาถึงแล้วฝนตกเสย กินไต่ฟ้านะครับกลางแม่น้ำ บางทีก็โดนแดดโดนฝน เป็นเรื่องธรรมดา ไปครับ หลังนี้ดิเมื่อกี้แห้วมาสองแล้ว โอ้ลำเข้ากอไผ่แล้วมั้งเนี่ย หลังนี้เข้ากอไผ่ไปแล้ว รอกอไผ่ไปแล้วครับ ไม่ออกด้วย กับกอไผ่อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ ลอกกอไผ่มาทั้งลำ โอ้ มีแต้มใหญ่มาหนึ่งตัวครับ ตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง สองครับ มันจะมีข้างล่างอีกมีไหม จัดมาสองครับ หลังจากที่ลอกกอไผ่ ก้อนหินตกน้ำไปแล้ว ก้อนหินขาดตกน้ำไปเลยครับ นี่ครับมาอีกสองแต้มหลังจากเหี่ยวสองหลังเมื่อกี้ ครับประมาณ80-90 กรัม ตัวเล็กสี่ตัวขีดหนึ่งแต้ม หมดแล้วครับ เดี๋ยวปิดไว้ครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ ห่างกันมา 30 เมตร ใต้กอไผ่นะครับ กุ้งมักอยู่กำกอไผ่นี่แหละพี่น้อง จะมีตัวไหม โอ้โห ตัวเล็กมาสองตัว โอ้ ใส่หมดแล้วมั้งนี่ ตัวใหญ่ๆ ตัวกามคามใหญ่ๆ ไม่รอบเดียวครับ สามตัวหมดเลย อ่ะ ปิดครับผม พี่น้องครับ มาเบิ่งหลังนี่ครับผม เมื่อกี้ผมเบิ่งมาสามหลังนะ ตัวนี้น้อยมาตัวเดียวครับ เบิ่งหลังนี่ครับผม โอ้โห เขาเต็มเลย นี่ครับ จักแต้มเลย โอ้ ตัวใหญ่สามตัวครับ สี่ตัว ข้างใต้อีกตัวหนึ่ง ไม่ใช่ไหม ห้าตัวครับผม ห้าหรือหกครับ ข้างใต้มันอีก โอ้ มันหมานครับ กำลังว่าสิย้าย บ่เข้าโดนแล้วนี่ ย้ายมาหลังหนึ่งนะครับเนี่ย เมมก็สิเต็มเลยครับ นะ ถ่ายตัด ถ่ายตัดนะ ความจำก็สิเต็มเลย ฝนเริ่มหยุดแล้วครับ ฝนเริ่มหยุดแล้ว โอ้ นี่ครับ ตามยังไง สามสี่ตัวครับผม นี่นี่นี่ ข้างใต้เต็มเลย เดี๋ยวออกมาให้เบิ่งครับ โอ้โห นี่ครับ กามคามครับ ใส่ขีด แต้มแรก มีอีกตัวหนึ่งครับ ใส่ขีดกลัวครับผม กามคามใหญ่ๆ เลยพี่น้อง อื้อหือ หนีบดีแท้ผม นี่ครับ แต้มที่สอง นี่ตัวที่สามครับ ใส่กับขีด ตัวที่สี่ครับ เกือบขีดอีกแล้ว ที่ห้าครับ สามตัวขีด แต้มที่หกครับ สามตัวขีดเหมือนกัน หมดยัง หมดแล้วนะครับ มีหกตัวครับผม หลังนี้ มันๆ เลยครับผม เดี๋ยวเหยื่อใส่ไว้ ไปต่อกันครับ ไป มาถึงอีกหลังหนึ่งครับ หลัง เหลือสามหลังสุดท้าย เมื่อกี้ไปเบิ่งมาอีกสองหลังก็ไม่มีตัวครับ สามหลัง หลังจากที่ได้หกตัวเนี่ย ไปเบิ่งสามหลังก็บ่ได้ตัวเลย นี่เบิ่งหลังนี้ครับ จะมีตัวไหม โอ้ มีสองครับ มีมาสองแต้มนะครับ ปลาบู่หนึ่งตัว พอได้เยอะเนาะ ตัวเล็กก็ยังดีกว่าไม่ติด ตอนนี้ 2 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ปกติผมกลับบ้านเลยดิปะนี่ นี่ครับ สองตัวขีด ตัวหนึ่งอยู่ไหน อีกตัวหนึ่งครับ ตัวที่สอง ใช้เท่ากันเลย อ่ะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวปลาบูน้อยหนึ่งตัว ไปครับ เดี๋ยวใส่เหยื่อไปหลังอีกหลังหนึ่ง อ่ะเปิดหลังสุดท้ายกันครับ ฝนเริ่มมาอีกแล้วพี่น้อง หลังเมื่อกี้ก็บ่ถูกดอก หลังนี้ใส่ไว้เป็นโอ้โดนแล้วครับ เป็นเดือนแล้วยังไม่ได้ตัวเลย หลอบไม้นะครับตัวนี้ นี่ บ่มีตัวอีดีวะ ใส่มาตอนโดนก็ไม่มีตัวนะครับ นี่ครับรอบพลาสติกมาจากตัวเลยตัวนี้ มันแต่ใส่ไม้เป็นเดือนแล้วครับ ฝนก็ตกแล้วอีกแล้ว หลังสุดท้ายให้สุด ไปหมดแล้วครับ ตอนนี้ 2 ทุ่ม 40เดี๋ยวไปขึ้นร่วมผลงานข้างบนกันครับผม ไปละ เรามาถึงฝั่งแล้วนะครับพี่น้อง เรือขึ้นเกยมาเลยครับเดี๋ยวต้องลากเรือขึ้นพูน พูนรถอยู่เทิงพูน รถลากขึ้นครับไม่รู้จะติดหรือเปล่าฝนตก มาเบิ่งผลงานร่วมกันครับวันนี้ ถือว่าสุดยอดนะครับวันนี้ น่าจะ2 โลกว่านะครับ ตัวใส่ใหญ่ๆหลายครับนี่ นี่ครับเต็มเลย นี่ครับ2 ขีดกว่าทั้งนั้นเลยครับนี่ เพียบครับมันนี่ตัวได้หลายที่สุดเลย เนี่ยไซส์ขีดนะครับ โอ้สุดยอดครับผมมันนี่ ฮะผมขอบคุณท่านครับผมที่ติดตามรับชมนะครับ ตัวใหญ่หลายอยู่เนาะมันนี่ นี่ครับใหญ่ๆเลย อ่ะขอบคุณท่านครับผมที่ติดตามรับชมไปเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะเอาเรือขึ้นนะครับตอนนี้ 2 ทุ่ม 40นี่ครับไซส์ขีด ไซส์2ครับ ไซส์2ครับตัวใหญ่ๆโอ้บังกำเนี่ยครับ มันหมานเลยมันนี้ครับผม ไปเจอกันคลิปหน้ากับนายพรานใหญ่การหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับหาดักกุ้งหาปลา ตอนนี้ฝนตกแล้วครับ ไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับมันๆ เดี๋ยวเอาเรือขึ้น